What the fuck สวัสดีครับผมอยู่ผม Kaitagon นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Garena Free Fire นั่นเองนะฮะ คือเกม Free Fire เนี่ยถือกำเนิดมานานแล้วนั่นเองนะครับผม เราจะมีสี่หัวข้อด้วยกันใหญ่ๆนั่นเองนะที่คุณอาจยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มาเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลย รู้ไหมครับผมว่าการเติมเงินอันดับหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยเป็นเกมอะไรฮะ รู้ไหมอืม ถ้ายังไม่รู้เนี่ยก็คือเกมนี้แหละครับผม เกม Free Fire นี่คือแบบว่าคือคนเติมเยอะมากนะ คืออืมคือมันเติมแบบว่า เดือนหนึ่งแบบ เกินล้านแน่นอนอ่ะ คือเกินล้านอ่ะ เออ คือแบบของมันก็แบบใน shop นี่ของใน shop นี่อย่างเยอะเลยเห็นไหมเออ แล้วก็แบบของแบบตัวละครนี่ยังไม่รวมการขายซื้อขายดีข้างนอกนะฮะ คือซื้อขายดีข้างนอกนี่โอ้โหก็แบบว่าขายกันชิบหายเลยชิบหายแล้วมากแบบเยอะมากนะฮะ มันเยอะจริงๆนะมันมันมันครองอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะ เมื่อก่อนนี่แบบว่าเกมสมัยก่อนนี่โทรศัพท์นี่บางคนไม่ค่อยเติมกันเลยนะคือคือ Free Fire เข้ามาปุ๊บเนี่ยคือเติมกันเยอะมากเลยนะฮะโอ้โหแบบแซงหน้าเกมอื่นกันเลยนะฮะไปเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะฮะ อือหือ ไอสัตว์เปิดเพลงเฮ้ยไอโทนี่มึงปิดเพลงดิสาข้อต่อไปรู้ไหมครับผมว่าเกมอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนมือถือตอนนี้เนี่ยเป็นเกม Free Fire นั่นเองนะฮะคือไม่มีอะไรมาครอง Free Fire ได้นั่นเองนะฮะพูดถึงอันดับหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็คือจำนวนคนในเกม Garena Free Fire นี่คือเยอะที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะฮะคือวันๆเนี่ย on โดยเฉลี่ยก็ประมาณ สิบล้านคนได้นะโอ้โหอันนี้คือคือทั้งประเทศไงทั้งประเทศประเทศเรามีเจ็ดสิบล้านคนบางคนเด็กบางคนอาจจะไม่เล่นแต่เด็กในประเทศไทยเนี่ยคือแบบว่าภาคกลางเนี่ยโซนภาคกลางเนี่ยคนเล่นกันเยอะมากแล้วก็ไม่ได้โซนภาคกลางเดี๋ยวโซนภาคอื่นๆเนี่ยก็ ปากันเข้าไปแล้วแบบ คือจังหวัดละประมาณคือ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 แบบหันไปข้างๆก็เจอน้องเล่น Free Fire แล้วเออแค่แค่นั้นแหละ
แม่มึงเพียมาว่าทีที Oh my God baby baby.
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์บอกให้ปิดเพลงเลยรู้ไหมครับผมว่ายูทูบเบอร์ประเทศไทยเนี่ยเอ่อได้บางคนเนี่ยได้ทำการเรียกว่ายังไงอ่ะแบบว่า cast เกม Free Fire ใช่ไหมคือเนื่องจากว่าเกม Free Fire เนี่ยเป็นเกมที่มั่งคั่งมากเลยนะฮะคือเป็นแบบว่า คือคนเต็มเซิร์ฟคนเต็ม YouTube ไปหมดใครๆก็รู้ใครๆรู้จักอย่างที่ผมพูดไปข้อหนึ่งข้อสองใช่ไหมคือคนมันเยอะมากเนื่องจากคนมันเยอะมากปุ๊บใช่ไหมจำนวนการดูเนี่ยมันก็เยอะมากนะฮะซึ่งทำให้พวกยูทูบเบอร์พวกนี้เนี่ยมีแบบว่ารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นและในลำดับต่อไปนั่นเองนะครับผมเกม Free Fire นั่นเองนะฮะคือ เกมที่เด็กอายุต่ำกว่าสิบปีเล่นเยอะที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะฮะคือ คือแค่คือมึงหันไปดูน้องอ่ะบางบางน้องบางคนนะไม่ใช่น้องทุกคนนะเว้ยเออเข้าใจไหมคือน้องทุกน้องบางคนเนี่ยแบบหันไปดูปุ๊บมึงแม่งก็เล่น Free Fire แล้วใช่ไหมเออก็คือหันไปดูน้องมึงได้เลยนะว่ามึงเล่นน้องมึงเล่น Free Fire ไหมน้องรู้จัก Free Fire ไหมคือเด็กในประเทศไทยเนี่ยไม่รู้จักไม่ไม่รู้จัก Free Fire คือมันไม่ใช่แล้วว่ะคือมันต้องรู้จักกันทุกคนเข้าใจไหมแม้กระทั่งผู้ใหญ่เด็กวัยรุ่นประมาณนี้ทุกคนรู้จักหมดหลายๆคนจะพูดว่าเกมดินน้ำมันใช่มันก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะคือแล้วแต่แล้วแต่บางคนนะฮะคือเกมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยนะใครๆก็เล่นได้นะคือแบบว่ายังเห็นแบบทหารยังเล่นเลยนะบางคนนะอืมประมาณนั้นเลยเองนะและนี่แหละครับผมจบไปแล้วครับกับ กับสี่อันดับ ที่ผมได้คัดเลือกมานะผมคือบางคนเนี่ยบางบางทีผมอาจจะพูดผิดอะไรบ้างนะก็ต้องขอโทษขอโทษกันด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมดูคลิปเก่าๆนะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ